ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ที่นี่คือช่องที่จะพาคุณเจาะลึกไปในโลกของรถยนต์รถกระบะและ SUV เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดรีวิวและข้อมูลเชิงลึก เพื่อช่วยให้คุณก้าวทันโลกยานยนต์อยู่เสมอถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในยานพาหนะเทคโนโลยี และความตื่นเต้นของการค้นพบสิ่งใหม่ๆ บนสี่ล้อคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และได้รับการยกย่องมากที่สุด ในโลกเรากำลังพูดถึง Isuzu D Max 2026 รถกระบะที่ยังคงพัฒนาตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าในขณะที่ยังคงรักษา DNA ความทน ทานที่เป็นตำนานเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน Isuzu D Max เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความทนทานมาตั้งแต่เปิดตัวเมื่อหลายสิบปีก่อน และตลอดเวลาที่ผ่านมามันได้สร้างชื่อเสียง ให้ตัวเองในฐานะคู่แข่งที่จริงจังในตลาดรถกระบะ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาออสเตรเลียและบางส่วนของยุโรปขณะที่แบรนด์อื่นๆ หันไปหาดีไซน์ที่หรูหรากว่า และการตกแต่งสไตล์พรีเมียม Isuzu กลับยืนหยัดในเรื่องของความเรียบง่ายความทนทาน และแนวคิดตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสิ่งที่รถกระบะควรจะเป็นและกับรุ่นปี 2026 Isuzu ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสำเร็จ ในอดีตแต่มันได้นำเสนอรถกระบะที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น และดีไซน์ใหม่ ในขณะเดียวกันก็ยังคงเสน่ห์แห่งความแกร่งเอาไว้ได้ สิ่งแรกที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ก็คือการออกแบบและ D-Max 2026 ก็สร้างความประทับใจได้ตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าของรถโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่ดูดุดันยิ่งขึ้น ซึ่งยังคงรักษาลายเซ็นการออกแบบของ Isuzu เอาไว้การออกแบบไม่ได้เน้นแค่ความสวยงาม แต่ยังช่วยให้การระบายอากาศและการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ดีขึ้น ซึ่งถือว่าสำคัญมากสำหรับรถกระบะที่ถูกสร้างมาเพื่อเผชิญหน้ากับสภาพการใช้งานหนักไฟหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้เพรียวคมยิ่งขึ้นมาพร้อมเทคโนโลยี LED Matrix ที่ให้แสงสว่างชัดเจนขึ้น และยังเพิ่มความพรีเมียมให้กับรูปลักษณ์โดยรวมไฟกลางวันถูกผสานอย่างลงตัวและกันชนหน้าก็ถูกออกแบบใหม่ ให้ทั้งแข็งแรงและมีความลู่ลม มองด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่บึกบึน พร้อมซุ้มล้อที่ชัดเจน แสดงถึงความสามารถในการลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยมีให้เลือกหลากหลายขึ้นอยู่กับรุ่นตั้งแต่ล้อแบบใช้งานจริงจังไปจนถึงล้อดีไซน์สวยหรูสำหรับรุ่นสูงเส้นตัวถังคมชัดทันสมัยส่วนด้านหลังถูกออกแบบใหม่ ให้ดูสะอาดตาไฟท้ายเลดคมเข้ากับดีไซน์ไฟหน้าฝาท้ายมาพร้อมระบบเปิดปิดแบบนุ่มนวลทำให้สะดวกต่อการใช้งานเมื่อขนของหนัก แต่ไม่ใช่แค่ภายนอกที่โดดเด่นภายในของ D-Max 2026 ก็พัฒนาไปไกลกว่าที่เคยเห็นในรุ่นก่อนๆ Isuzu รู้ดีว่ารถกระบะยุคนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถทำงานแต่ยังเป็นรถครอบครัวรถเดินทางท่องเที่ยว และรถใช้งานประจำวันภายในห้องโดยสารสะท้อนแนวคิดนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมยิ่งขึ้นวัสดุ คุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วทั้งคอนโซล และแผงประตูการจัดวางภายในเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงบริเวณกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบนำทางขั้นสูง แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันข้อมูลการขับขี่ออฟโรด เส้นทางนำทางหรือการแจ้งเตือนระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นสูงมา พร้อมเบาะหนังเบาะระบายอากาศ และระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูงพื้นที่เก็บของถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมีช่องเก็บของและที่ชาร์จสำหรับหลายอุปกรณ์การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาใหม่ใช้วั